สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนค่ำพี่น้อง ตอนนี้มาบ้านแล้วเนาะ อยู่ที่บ้าน
สบายดีพี่น้อง เอาปะ เร็ว
สิไปตึกแหเนาะพี่น้อง เด็กๆ กำลังลงงมปลา สบุญกำลังไล่งัวเข้าคอก พู้นนางหอม นั่งเบิดมื้อ มื้ออื่นไปใหม่เนาะ กลับมาก็เห็นคุณยายย่างเลาะสวนอยู่ หดผักบ่แม่ สองแม่ลูก มาฮอดแล้วก็เข้าสวน
มาแล้วก็เข้าสวนบัดนี้
มื้อนี้เปลี่ยนให้ยายรุ่นกับปาลีนอน
สบายดี เอาบักเขือมา
เจ้ากินข้าวแล้ว ต้มข้าว เป็นจั่งใด ได้ลมกับลูกสาวแล้วเป็นจั่งใด ไปแม่ บ่เป็นห่วงปานใดเลยละว่า
เจ้าจะให้
ได้ลมกันแล้วบ่แม่
เออ เอา เจ้าก็พาให้ ให้แล้วว่า
เราให้อยู่แม่
ให้ยังห่วย คือนี่แหล้วว่าเป็นห่วงนี่แหละ บ่ต้องห่วงเฮาดอก เฮาสำบาย เขาว่า จะกินเป็ด ยังให้เอาเป็ดไปเห็นที่เขากินอยู่ค่ะ มีแม่ครัว
อื่นว่าจะเอาเป็ด เอาแนวกินไปส่งให้
เออ
ให้กับคุณยายให้คือกัน
เขากิน
เพราะมื้อนี้หั้นก็ได้เห็นหน้ากันเด้ เป็นมื้อวันจันทร์เนาะ
เห็นคักว่านะ
เขาจะเข็นเข้าไปนะเฮาอีก เขาไปส่งเขามื้ออื่นแล้วก็ออกมาคือเก่า จะได้ออกมาลมกันว่ากินข้าวนำกัน
เฮาสำบายว่าซั่น
ก็กอดนางให้กำลังใจนางหั้นแหละเนาะ แต่นางคิดหลาย นางก็คิดหลายอยู่แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งอัน เด็กๆ ลงหนองพี่น้อง หั้นก็มาเนาะ หั้นก็ได้มีเวลาอยู่กับเด็กๆ ได้จักโตสิมัน โอ้ ปลาหยังนะ ไปย่างไปเบิ่งเลย ปลาตะเพียนบ่
แค่ตะโล
สบายดีพี่น้อง พี่น้องไปคุดกันป่าคุดกันแท้เลย
โอ้ย ลงมาเล่นน้ำ น้ำฮ้อนก็ฮ้อน
อันละเทิดว่า
อุ้ย ปลาเพี้ยก็มี
เชิญอาบให้มวนเด้อ
ขึ้นหน่อยมาตัวนี้ มึงมันได้
เก็บป้อง
จ้ำปลาบ่
เอา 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 เอา
เออ เอาผู้ได้นะเพิ่นแล้ว
เอาเขาติดดังลงไล่อยู่
เอาบ่ไป ทำม่วนบ่ทำ หือ เอิ้นไอ้อ้อยลงไวๆ
ทำ ทำ
อย่าเฮ็ดเด้อหมู่จับกล้อง ปล่อยหลาย หนองลุ่มก็ปล่อย ปล่อย คือบ่ไปตึกหนองลุ่มก่อน เขาก็ซอดเอาเบิดแล้ววะ
มันฮ้อนๆ กว่านี้ มันหนาว
เขาก็กินเบิดแล้ว มาตึกอยู่หนองใกล้เบิด เขาเลยซอดเอาหนองลุ่มแฮงปล่อยหลาย
ไข่ตี
เขาซอดเขาบ่หนาวนำได๋
ไข่บ่แห้งก็ซอดบ่ได้ดอก หนองน้ำ
ตึกปลา หนองในแคมเถียงเนาะ ตัวละจกใหม่ โอ้ย พากันปลดปลาอยู่พู้น ถูกใจเด็กๆ เลยนะนี่นะ ตึกจักบาทละ บาทที่ 4 ที่ 5 เลย พ่อบ่แป๊บ
มันบ่ได้ดอก
มันบ่จุ่มจมบ่จัก
งมหนาวเหรอ
ทำ ทำ มาอ่อยๆ ลงน้ำไวๆ
บ่ได้ หนาว น้ำบาด
โอ้ กินน้ำเด้อ
โอ้ย กินน้ำขี้เป็ด
ได้บ่
ได้ตัวหนึ่ง มา มาปลา
ปลาตะเพียนบ่
ม่วนขนาด
แซ่มาเบิ่งดูได้จักโตเลย
ก็เต็มแหแล้วนะ
โอ้ย กบตัวบักใหญ่หนึ่งละบ่าว
กบแล้วแรง
เนาะ ปาไปเบิ่งกันพี่น้อง ผู้ปลาเต็มอยู่
แล่นทั้งมาทั้งคนบาดนี้พี่น้อง โอ้ ได้จนสิเต็มแห ปลดบาดนี้ โอ้ย เสียงปลาใหญ่ เสียงตุ้มๆ ต่ำๆ นี่พี่น้อง ปลาสามโต พี่น้อง
ปลานวลจันทร์
แล้วเอิ้นมาแล้วบ่มากบถึงแหไป ว่านบ่คุ้มแก่
โตน้อยเฮาก็ปล่อยเนาะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ปล่อยน้ำเนาะ ไว้มันใหญ่ก่อน
อันนี้แหละอาหารแลง มื้อแลงก็ได้พี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลา
เฮาสิจ้ำที่เขา
น้ำคนจะปิ้งก็ปิ้ง
ปลาส่วนหลายก็อยากปิ้งนำแน่ จ้ำแน่นะเนาะ
กินดิบกินสุก
กินเบิดสองแหละ
คนกินสุกกินดิบโลด กินอันหนึ่งเสียดายอันหนึ่งบ่
โอ้ ปลากดบ่ล่ะ
ปลานวลจันทร์
ว้าว นี่ไง
ครับ เอาเด้อมึง
โอ้ ปลาเพี้ยน้อยก็มีเนาะ
ตัวน้อยอันนี้ได้บ่ ฮะ ใหญ่อยู่ได
โตใหญ่ปานใด ว้าว เบา
ไปได้ปลาแซ่บ
ปลาแซ่บบ่นี่
นวลจันทร์
หลายๆ โต โต ถ้าแม่นโตใหญ่นะพอแล้ว
แม่นโตใหญ่นะพอแล้ว เหลือพุ้นแล้ว
20 กว่าชีวิตเนาะ
โอ้ ปลานวลจันทร์ว่ามันอยู่ในเขต
มา ซิมอน
เอา
เป็นผู้ชมค่ะ ถืกใจเลย
ม่วนม่วนแล้ว อาบน้ำข่อยก็ม่วนเลย
<laughs>
ปีหน้ามันก็หึมลงแล้ว ปีหน้าก็เป็นหนองเดียวกันละ หนาวอยู่บ่ซีมอนคอนไซ
บ่มีหนาวเลยนะ
โอ้ย เงียบกริบ คือสิเล่นม่วนกันนะเนาะ โอ้ น้ำฮ้อนนี่เพิ่นว่า บ่ทำ น้ำฮ้อนอยู่ ฮ้อนบ่
ลุงเลินก็มาเจ้า
มา ปลาไปอีกเลย มางมดูเด็กๆ โอเค มาลุ้นกันอีกรอบพี่น้อง
นั่นปลามันสิเต็มยัง
เพิ่น
เนาะ ในพื้นนั่นแหเนาะ เอาเฒ่า
ลอยขึ้นน่ะ
นี่
จุดจัด
อ้าว
อันนี้ตัวนึงนะ
เด้ ได้ตัวหนึ่ง
โตซ้ำ ปลาตะเพียน
เรื่องไหม
เนาะ
มัน
บ่ต้องซอเกตเด้อ มันจังบ่ติดหีบ
เออ แนวมัน
ปิ้งแบบสดๆ เลยเนาะ มันนัวเลยเนาะ
โอ้ย มันติดมาหีบไปเบิดปีกมัน
ปิ้งเบิดอันนี้แล้ว ทาเกลือปิ้งโลด คือเอาปิ้งกิน
ไม่เสียก่อน
แซ่บโลด ปิ้งกินกับแจ่ว
ถามมาพี่
แจ่วมะกอกเด้อ
เนาะ แจ่วมะกอก
เอายังไปผมมัน
ก็บ่ได้กิน ไปถ่าอัน
ดูกูนะ
เออ 2-3 โมง
ได้อยู่บ่พ่อเฒ่านะ โอ้ เงียบกริบเลยพี่น้อง
ไปถ่าในบ่อนเอามา เริ่มค่ำแล้ว
แล้วครับ เขาเต็มแยงไปกลาง
บุ้ย ทำ ยังจะนั่งกดจอดอยู่
บ่ เขาว่าดับสองส่วนเลยไปแล้ว ครับ บักนั้นครับ
แกรถพื้นบ่
โอ้ย
พักเต็มเลยแล้วก็แกรถพื้น
เป็นงานแล้วเนาะ
ปลาปล่อย
เพียงได้ก็นับเนาะ
ปลานิล ปลาตะเพียน
มันเกินบกลงไปอีกหน่อยหนึ่ง
ปลานวลจันทร์เนาะ
ลากทีเดียว
ถืกใจซิมอนคอนชัย คันว่าหากิน
ลากขึ้นตรง
ซิมอนจะตึกแฮไปแล้ว เป็นแล้วบ่ พากันยืดห่างอะไรพี่น้อง มันใหญ่เลย
ตึกเป็นอยู่บ่
เป็นแล้วซิมอนหว่านแหเป็นบ่
โอ้ ได้อีกแล้ว
โอ้
หมานหมาน
อาหารแลงวันนี้เนาะ
นี่ลูกคืมนี่ประมาณ
มันบ่จม
มันบ่แหแต่มันเกี่ยว มันห่าง
เฮ็ดได้เนาะ แก้นั่นมันแก้เป็นอยู่ จับลูกมันตึงๆ เด้อ แก้โลด
เป็นตาย้านแพพ่อใหญ่คึมหลุดแท้เนาะ
บ่อยากพรรณนาเด้อ
โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ฝากกล้องก็ ได้พอสมควรเลยเนาะพี่น้อง เอาเลือกเอาแต่ปลาแซ่บ ตัวน้อยก็บ่ได้เอา เอาแต่ปลานวลจันทร์กับปลาตะเพียนตัวใหญ่
ปลาน้อยปล่อยมัน
เพราะว่าปลาเฮาเลี้ยง หว่านบาดสุดท้ายก็พอแล้วเนาะ ถามมาพี่ดำ มาไว้ ขึ้นหาเฮ็ดกิน อันนี้อาหารแลงเนาะ มันก็มีเวลาได้อยู่กับครอบครัวก็ได้มาเนาะพี่น้อง เด็กๆ ก็เลิกโรงเรียน
ไม่บอกได้มีแดด ตีนคือตะเวน
หนาวอยู่เว้ย ทำหนาวอยู่ลูก แกะออก
หนาวอยู่นี่
ไปหาอาบน้ำเลย ทำจะได้จักโตปลานะฮะ ลงงมปลาบ่ได้จักโต ไปหาเห็ดกินบาดนี้ กินซุ่มกัน บ่ได้กินหลายมื้อเลยเนาะ มีแต่พากันไป
เหลือแต่ปลาตับเถียน
ใช่ ซิมอนเอามาเบิ่งดู มันบ่โตใหญ่ไปได้ มันเป็นหนองนั่นนี่นะ อันนี้ก็เกลือหัวอาหารได้จังซ้ำนี่นะ โอ้ ได้หลายโต อุ้ย ปลาเพี้ยได้นี่นะเนาะ ได้หลายโต ตึก 5-6 บาท
ไว้มัน
ไป เมือหาอาบน้ำไปลุก เงี่ยงมาเบิ่งดู
นี่มาเอาเลยเบิ่ง
ลุกมาทำ ไป
ทำลุก
หาอาบน้ำ นี่พี่น้อง หลายๆ เติบ สีเดียวกันเลยเนาะ ซ้ำแม่น้องเนาะ
เฮ้ย นับก่อน
สิพากันเมือหาเฮ็ดกินข้าวค่ำไปเนาะพี่น้อง กินข้าวรวมญาตินี่แหละมื้อนี้ นานๆ เนาะ
เก็บผักเก็บหญ้า
แม่น พี่น้องจ้า มื้อนี้สลอยสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า มื้ออื่นก็ไปคือเก่าเนาะ จนแล้วเนาะพี่น้อง
แม่น
ไปแล้ว สบายดี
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 ไปหาอาบน้ำทำ อาบน้ำแล้วมากินข้าวเด้อพี่มอน โอ้ พ่อบ่แปด